แต่
อ้าว
เต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
อะไรล่ะ
สวัสดีค่ะรัวๆค่ะกำลังเดินทางนะคะ
อะไรอีกล่ะ
ไม่ว่างนะคะเรื่องไร้สาระไม่ต้องทักมานะคะไม่ว่างวันนี้นะคะไม่ว่าง
อ่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเรื่องของ
ที่สุดไหม
ไปจัดการการเอาเองนะคะ
อ่า
ไม่ว่างนะคะ
ไม่
ฉันจะต้องจัดการชีวิตตัวฉันค่ะ
ฉันก็ต้องจัดการชีวิตของตัวฉันเข้าใจบ่
เออ ฉันไม่ได้จะต้องจัดการให้ใคร
เรื่องของหล่อนไปจัดการให้เรียบร้อย
รู้เรื่อง
เรื่องป่ะดอก เปิดแล้ว
เดี๋ยว ใจเย็นๆแหละ
ฉันนั่งรถกับอีปกป้องอีโง่ด่า อีด่าอีปกป้องโอ๊ยตายแล้วฉันจะโดนไม่ได้อีปกป้องบอก
ไม่อ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้กินข้าว
นางไม่ได้เอาใบขับขี่มาหรอ
แกงเขียวหวานอร่อยมาก
เกียบเกิน แม่อะแม่ว่าหนูจะโดนไหมแม่อะแม่
ชุดเดินทางรีแลกซ์
แม่ว่าหนูจะเดินไหม พอเห็นทะเบียน
เพื่อนสาวแล้วก็วันที่เท่าไหร่นะไปพิษณุโลกต่อวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่10ค่ะ
วันที่10ไปพิษณุโลกต่อล่องแก่งจ้ะ
ไป ล่องแก่งค่ะ
พอเห็นทะเบียนตองสี่แค่นั้นแหละตำรวจอย่างนี้เลยค่ะอีโม่ ไม่ผ่านเลยค่ะ
นักร้อง มองเห็นเรื่องราวมองเห็นนักร้องมารู้ว่านี่คือการ
ตำรวจตะเบะเลยค่ะ
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
คาดหวังจากสองเพลงนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่ามารอบนี้น่าจะตื่นตาทั้งเสียงและก็ภาพครับรอดูครับ
แต่คุณปกป้องน้อยไปซะแล้ว มันกุมหัวได้เนาะเลขทะเบียนเลยเนาะ
ก็ข้ามเปลี่ยนตองสี่ไป
เออ
เก็บตัวอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่ได้กลับบ้านกันเลยหลายสัปดาห์
นางแจกเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มัน
ฉันว่าปักโคนชัยตอนนี้สุดใจแล้วนะ
บางคนยังไงก็ดังแบบ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบ รอบต่อไปมันจะดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าไงมันจะ drop มันจะอะไร
บางคนไม่
อยากรู้ว่าใครคิดให้มันวะ
บางคนไม่มีทางดอกแน่ บางคนน่าจะเป็นลูกน้องอีโบนี่แหละ
หรอ
เออมันวางสายใต้มันวางสายอีสานวางไว้หมด
โอเค
อ๋อมัน
อีโบอ่ะ
ค่ะ
แบบนี้เลยเหรอ
เออ
เออนางเก่ง